สวัสดีค่ะ หลังจากที่เก็บผักออกไปแล้วนะคะ ก็เข้าสู่การล้างถ้วยปลูกแบบนี้นะคะ ล้างถ้วยปลูกที่เราแช่ไว้แล้วนะคะ แล้วก็ล้างกล่องล้างอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาทดลองการล้างถ้วยปลูกนะคะ ซึ่งไปเจอในกลุ่มมานะคะ เขาบอกว่าให้ใช้น้ำยาล้างจานผสมกับเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้อย่างน้อยๆแล้วเนี่ยสัก 3 ชั่วโมงนะคะ เขาบอกว่าคราบฝังลึกติดแน่นจะออกหมดเลย โดยที่เราไม่ต้องเปลืองแรงถูให้ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวจะมาทดลองกันว่าจะได้ผลหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ เก็บผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการล้างฝากล่องตามที่เพื่อนๆเห็นนะคะ แล้วก็เป็นถ้วยปลูก นะคะ โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มียาล้างจานกับเบกกิ้งโซดานะคะเขาบอกว่าวิธีใช้ก็คือเราจะแช่ถ้วยปลูกไว้ในกล่องแบบนี้ค่ะ ไว้ในภาชนะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะผสมตัวเบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำยาล้างจานลงไปนะคะ ก็แล้วดูกะปริมาณนะคะ ขอจะ กล่องนี้นะคะจะใช้สักครึ่ง หนึ่งก็พอนะคะว่า จริงๆแล้วถ้าต้องนั่งถูอยู่มันก็ขี้เกียจนะคะ ลองถ้ามันได้ผลมันก็โอเคนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ แล้วก็ เทเบกกิ้งโซดาลงไปนะคะ หมด ครึ่งหนึ่งเลย โอเค อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ล้างจานนะคะ น้ำยาล้างจานใส่หมดห่อเลย ครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน เราจะแช่ไว้สัก3ชั่วโมง แล้วก็ มาฉีดน้ำดูนะคะ แล้วก็จะเอาขึ้นเอาใส่ตะกร้าใส่ตะแกรงแล้วก็ ใช้น้ำแรงลองฉีดดูว่าจะได้ผลไหมนะคะ นี่ค่ะผ่านไป3ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็มาลองเลือกดูอันไหนที่ข้างในมัน ดูมันน่าจะ ติดฝังแน่นไปแล้วเพราะว่าข้างในมันโดนน้ำมันอาจจะออกยากนะคะเราก็เลือกดูอันไหนที่ มัน หนักๆเราก็ถูให้เขานิดๆหน่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็สะอาดดีนะคะ เราก็เลือกดูอันไหนที่มันดูแล้วเราว่ามันน่าจะฝังแน่นเป็นคราบฝังแน่นอ่ะเราก็ถูให้เขาหน่อยนะคะลองเลือกดู เนี่ยอย่างอันนี้นะคะ เพราะว่า บางอันมันก็จะเป็นคราบฝังลึกมากอะขนาดเราถูมันยังไม่ออกเลยนะคะ เอาไปฉีดน้ำแรงว่ามันก็น่าจะไม่ออกอะ ใช่ไหมคะ เราก็ ช่วยเขา ด้วยเป็นบางอันนะ เราก็เลือกดู แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปฉีดกับเครื่องพ่นน้ำแดงนะคะ แต่ว่าพอเราแช่น้ำแช่ไว้3ชั่วโมงแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเวลาเรามาล้าง แบบนี้อย่างตามวิธีปกติของเราเนี่ยมันก็จะ ถูออกง่ายกว่านะคะ แต่ว่านั่นแหละเราต้องการประหยัดเวลาไง เราก็เลือกดูนะคะแล้วเดี๋ยว ไปฉีด กับเครื่องไปใช้เครื่องน้ำแดงอีกทีหนึ่ง ค่ะทีนี้เราก็ ตักมาใส่ตะกร้าในส่วนหนึ่งนะคะ ไม่ต้องทีละ ไม่ต้องเยอะนะคะ ก็จะได้ฉีดได้ทั่วถึงนะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องฉีดพ่นน้ำแดงนะคะ เป็น สายน้ำปกติเลยนะคะเนี่ย ก็เลือกมาทีละไม่เยอะแบบนี้มันจะได้ โดนน้ำกันทั่วถึงหน่อยนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นว่าเนี่ยสีเขาก็ ดูเหมือนมันใหม่ขึ้นนะสีมันก็โอเคอยู่นะคะ คราบฝังแน่นก็ไม่มีนะคะ หลังจากนี้เราก็จะเอาไปตากแดดเพื่อฆ่าเชื้อก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีนี้ถามว่า work ไหมมันคิดว่าได้อยู่นะคะ วิธีนี้นี่ค่ะเพื่อนเห็นไหม นี่ค่ะ จะดูเหมือนถ้วยปลูกใหม่ขึ้นมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ถามว่ามันก็สะอาดไหมมันก็ได้อยู่นะคะ แต่ถ้าอันไหนที่มันเป็นคราบฝังลึกมากๆ มันก็ เราก็จะต้องช่วย ถูด้วยนะคะ ถ้าถูกใจฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ลองไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ